พาส่อง Mechanical Keyboard รุ่นใหม่จาก AJazz ที่สเปคดี หน้าตาสวยเริ่มต้นหลักร้อย ขายถูกแบบนี้เขามีกำไรไหมเนี่ย จะมีรุ่นไหนบ้าง น่าใช้แค่ไหน เดี๋ยวคลิปนี้เฟซมาแนะนำให้ฟังกันค่ะ เริ่มกันที่ตัวแรกกับ Ajazz AK680 นี่คือ Mechanical Keyboard ไซส์ 65% ที่ทำการตกแต่งมาให้แล้วน่ารักมากๆ แต่นี่พีคที่สุดเป็นเรื่องของราคาที่เปิดตัวมาแค่ 649 บาทเท่านั้น โอ้ my god ถูกมาก ซึ่งสเปคนี้ตกแต่งมาให้แล้ว สวิตช์ lube มาให้ รองรับ Hot Swap ด้วย หากคุณต้องการใช้งานไร้สายเนี่ย ก็จะมีรุ่นไร้สายให้เพื่อนๆได้เลือกอีกด้วย แต่จากที่เฟซได้ลองไปส่องๆมา แค่รุ่นเสียบสายปกติเนี่ยก็ถือว่าน่าใช้พอสมควรแล้วค่ะ เพราะด้านในมีการ mod โฟมมาให้ แล้วก็เพจของเขาเป็น PC Page แต่ยึดโครงสร้างแบบ top mount อยู่ โดยรวมก็ถือว่าโอเคอะราคาแค่ 600 เอง แล้วก็ในส่วนของ Keycap ทำการตกแต่งมาให้แล้ว มีฟอนต์ไทยมาให้ และหากคุณเลือกรุ่นเสียบสายเนี่ย น้องก็จะมีไฟ RGB ด้วยนะคะ งงมากว่าเขาขายราคานี้ได้ยังไง คิดว่าในปีนี้รุ่นนี้อาจจะมาแรงมากๆเลยก็ว่าได้ค่ะ ยังไงถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยสามารถไปสั่งซื้อกันได้แล้ว เดี๋ยวเพชรจะแปะพิกัดไว้ให้ แต่ว่าอาจจะต้องรีบหน่อยเนาะ กลัวของหมด เพราะหลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจมากๆค่ะ หรือใครอยากรับชมรีวิวเต็มๆ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะ เผื่อทางแบรนด์มาเห็นเขาจะได้มาจ้างเฟซ และนี่ก็จะเป็นทั้งหมดสำหรับน้อง Ajazz AK680 ถัดมากับรุ่นที่ 2 Ajazz AK820 ซึ่งในซีรีส์นี้เนี่ยเขาจะมีทั้งตัวปกติแล้วก็ตัวโปรนะคะ ตัวปกติก็จะราคาถูกหน่อยประมาณ 990 บาท เป็นไซส์ 75% ตัวเนี้ยโครงสร้างเป็น gasket รองรับ Hot Swap แต่ติดตรงที่ไฟ backlight ของเขาเนี่ยจะเป็นแค่ไฟสีขาวอย่างเดียวไม่ใช่ไฟ RGB แต่หากใครเป็นสายเน้นใช้งานทั่วๆไปนะ ก็โอเคแล้ว ส่วนรุ่นที่เฟซอยากจะมาแนะนำให้รู้จักจริงๆ จะเป็นรุ่น Ajazz AK820 Pro ซึ่งยังเป็นไซส์ 75% อยู่ แต่ว่าจะได้หน้าจอมาเพิ่ม รวมไปถึงว่า Keycap มีการตกแต่งมาให้แล้ว ส่วนราคาของน้องเนี่ยอยู่ประมาณ 2,290 บาท ถือว่าโดดขึ้นมาเกือบเท่าตัวหนึ่งเลย แต่สเปคภาพรวมอ่ะยังน่าใช้อยู่ค่ะ แม้ว่าราคาจะเพิ่มขึ้นแน่นอนว่าสเปคก็ต้องมากขึ้นด้วย การใช้งานไร้สายตัวนี้รองรับทั้งบลูทูธ 5.0 และ Wireless 2.4 GHz มีการรองรับปรับผ่านซอฟต์แวร์ได้ ตัวจอ TFT นี้ก็สามารถใส่ไฟจิ๊บดุกดิกไปมา รวมไปถึงว่าไฟ backlight ก็เป็นไฟ RGB มีให้ปรับหลายโหมด ก็ลองเอามาแนะนำเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะ ถ้าเกิดใครกำลังหาไซส์ 75% แล้วมีจอราคาถูกๆเนี่ยเป็นว่าตัวนี้ก็พอสู้ได้เลยนะ หากใครสนใจไม่ว่าจะเป็นตัว AK820 หรือว่า AK820 Pro ก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้แล้วนะคะ เฟซแปะพิกัดไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิม ถัดมาคีย์บอร์ดรุ่นที่ 3 Ajazz AK992 รุ่นนี้จริงๆมีออกมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ แต่ที่เฟซไปส่องมาใหม่คือเขามีสีสันมาให้เลือกเยอะมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสีดำชมพู ขาวฟ้า สไตล์เรโทรหรือว่าเทาตัดเหลือง ค่อนข้างจะสวยมากๆนะคะ เป็นคีย์บอร์ดที่พร้อมใช้เลยสำหรับสายทำงานนะ ด้วยตัวนี้เนี่ยเป็นไซส์ประมาณแบบ 96% แล้วราคาก็ไม่แรงด้วย เริ่มต้นประมาณ 1,090 บาทเท่านั้น และในรุ่นนี้เขาจะมีรุ่นราคาอัปเกรดขึ้นไปหน่อยก็จะเป็นประมาณ 1,490 บาท 1,990 บาท ตัวนั้นน่ะจะมีการรองรับใช้งานไร้สายนะคะ ราคาก็เลยจะสูงตามไป แต่อย่างในตัว 1,090 บาทเนี่ยก็จะมีการรองรับ Hot Swap ได้ ใช้งานเสียบสาย Type C รองรับทั้งในฝั่ง Mac OS Windows โครงสร้างคีย์บอร์ดแบบ Gasket งบพันนิดๆเฟซว่าโอเคเลย บางเจ้าราคานี้ยังได้แค่หน้าตาแบบดำล้วนขาวล้วน แต่เนี่ยมีสีสันเพิ่มมามากขึ้นนะคะ ส่วนใครมีงบมากกว่านี้อยากใช้งานไร้สายได้ก็อาจจะต้องขยับไปนิดนึงประมาณ 1,990 บาท แนะนำเป็นตัวนั้นแทนค่ะ เดี๋ยวเฟซจะแปะพิกัดสั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปเนาะ หากมีโอกาสก็จะเอามารีวิวให้ดูกันเหมาะสำหรับสายทำงานมากๆไซส์นี้ ขยับมาดูคีย์บอร์ด Mechanical ไซส์แปลกกันบ้างดีกว่า นั่นก็คือ Ajazz AKS068 Pro จะเป็นคีย์บอร์ดไซส์ 65% เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าจะมีการแบ่ง Layout ให้คล้ายๆกับ Alice ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าทาง Ajazz Thailand จะเอารุ่นแบบนี้มาวางจำหน่ายด้วย แล้วราคาก็ไม่สูงมากเกินไปนะ อยู่ประมาณ 2,390 บาทเอง มีการตกแต่ง keycap มาให้แล้วเรียบร้อย มีไฟ RGB สามารถใช้งานไร้สายได้ ระหว่างทำคลิปเนี่ยเฟซก็ได้แต่งงว่าเฮ้ยเขาเอากำไรมาจากไหนนักเนี่ย แต่โดยรวมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับผู้บริโภคอย่างเราค่ะ เพราะจะได้มีตัวเลือกที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงถ้าเกิดใครอยากลองไซส์คีย์บอร์ดแปลกๆ อันเนี้ยแปลกจริงแนะนำเลย แรกๆคุณจะไม่ชินกับการพิมพ์แน่นอน แต่หากใช้ไปเรื่อยเขาบอกว่ามันก็พิมพ์เร็วขึ้น ดีต่อการวางแขนอะไรต่างๆ ได้เรื่องของ ergonomic เรื่องสุขภาพ หากใครอยากลองก็สามารถไปกดสั่งซื้อกันได้แล้วนะคะ มีแค่ไม่กี่ตัว หรือใครใช้ตัวนี้อยู่แล้วก็มารีวิวให้เฟซฟังกันได้ในคอมเมนต์นะ และรุ่นสุดท้ายที่เฟซไปส่องเจอมานั่นคือ Ajazz AK35i V2 เป็นอีกหนึ่ง Mechanical Keyboard ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอีกเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าตัวนี้เป็นไซส์ 100% แล้วมีจอ TFT มาให้ มี knob มาให้ หลายๆคนก็จะชอบถามเฟซว่า เฮ้ย มีคีย์บอร์ดแบบไซส์ 100% ไหม แต่อยากได้จอด้วย นี่ค่ะ ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอน แต่ว่าราคาก็จะสูงเพิ่มนิดนึงนะคะ อยู่ประมาณ 2,990 บาท แนะนำให้หาโค้ดลดมาใส่เพิ่มจะได้ราคาถูกลง ส่วนข้อน่าใช้หลักๆของน้องเนี่ยคือการดีไซน์มีการตกแต่งมาให้แล้ว จะมีให้เลือกเป็นสีขาวแล้วก็สีดำ keycap ก็มีการตกแต่งมาให้เช่นเดียวกัน ส่วนใครต้องการใช้งานไร้สายนะคะ เขารองรับทั้งบลูทูธแล้วก็ wireless มีแบตเตอรี่ให้มาถึง 8,000 มิลลิแอมป์เป็นอะไรที่เยอะมากๆ กรรมการงงสุดๆ ส่วนจอ TFT สามารถใช้โปรแกรมในการปรับ customize ได้ หากใครต้องการจะเอาภาพไฟล์ GIF มาแสดง ตัวจอนี้ก็จะตอบโจทย์มากๆ สำหรับโครงสร้างคีย์บอร์ดค่ะจะเป็น gasket มีไฟ RGB รองรับ Hot Swap ถือว่าเป็นสเปคมาตรฐานณปัจจุบัน ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้แล้วจริงๆเนาะจะมีประมาณ 3 สี แต่คิดว่าในอนาคตอาจจะมีสีเหลืองเพิ่มเข้ามาด้วย ก็ต้องมารอติดตามกันนะคะ รวมไปถึงว่าสวิตช์ที่เขามีวางจำหน่ายเนี่ยก็มีแค่ตัวเดียว ใครที่ซื้อไปลองมาแล้วก็มารีวิวในคอมเมนต์กันได้ค่ะ และนี่ก็จะเป็น Mechanical Keyboard ที่เฟซไปส่องมารุ่นใหม่ล่าสุดจากพี่ AJazz เห็นไหมบอกแล้ว ราคาดี หน้าตาดี สเปคก็ดี แล้วก็คลิปนี้เขาไม่ได้จ้างเฟซมานั่งโปรโมทนะคะ เฟซแค่เจอของดีแล้วก็อยากมาแนะนำให้กับทุกๆคนฟังกัน หากใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับเฟซได้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย